สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ flashdrive นะครับ ยี่ห้อ SanDisk นะครับ มันเป็น flashdrive ที่ มี2 interface นะครับ ก็คือ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง USB Type C นะครับ Type C และก็ USB Type A นะครับ เดี๋ยว มือหนึ่งผมถือกล้องครับ ก็เลยอาจจะ นี่ Type A นะครับ และก็ Type C ในตัวเดียวกันนะครับ มี2หัว2ด้านนั่นเองนะครับ นี่นะครับ นะ รับประกัน 5 ปีนะครับ ยี่ห้อ SanDisk นะครับ นะ เป็น USB 3.1 Gen 1 นะครับ ทั้ง Type C และ Type A นะครับ ความเร็วในการอ่าน นะครับ 150 เมกะบิต นะครับ per second นะครับ ไม่ใช่ 150 เมกะบิต 150 เมกะไบต์นะครับ เมกะไบต์ไม่ใช่เมกะบิตนะครับ per second นะครับ ส่วนความเร็วในการเขียนนี่ผมทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูก็คือได้ สูงสุดประมาณ 120 เมกะไบต์นะครับ 120 115 ถึง 120 เมกะไบต์ per second นะครับ ก็ ถือว่า อ่านเขียนได้รวดเร็วนะครับ มีขนาดพกพาที่เล็กนะครับ วัสดุทำจากพลาสติกนะครับ ที่ห่อหุ้มนี่ น่าจะเป็นพลาสติกนะ มันไม่ใช่โลหะนะ ยี่ห้อ SanDisk ก็เป็นยี่ห้อมาตรฐานนะครับ ยี่ห้อมาตรฐานเลยนะครับ สามารถที่จะ พกพาไปไหน ได้สะดวกนะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 400 นะครับ 430 บาทนะครับ 430 บาท แต่พอดีผมซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเหลืออยู่ 339 บาทนะครับ ก็คือช่วง 77 ที่ผ่านมานั่นเองครับ ผมซื้อ 77 นะครับ วันที่ 7 เดือน 7 นะ ก็ใช้ดีผม ซื้อมาใช้ เอาไว้เปิดเพลงนะครับ เอาเพลงลงแล้วก็ไปเปิดใน รถยนต์นะครับ รถยนต์อย่างนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับ ก็เลยซื้อทั้ง 2 หัวมาเลยในตัวเดียวกันก็คือทั้ง Type A และ Type C นะครับ มันก็สะดวกดีนะครับ 2 หัว 2 interface นะครับ ทั้ง Type A และ Type C นะครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ รับประกันที่ 5 ปีเลยนะครับ นานเลยนะครับ 5 ปีนะครับ รับประกัน 5 ปี ความจุลืมบอกความจุครับ ความจุที่ 128 จิกะไบต์นะครับ 128 จิกะไบต์ก็ถือว่ามีความจุที่ มากนะครับ มากเลยนะครับ สามารถที่จะ เซฟข้อมูลได้ เยอะนะครับ ทั้งเพลงทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอได้เยอะเลยนะครับ 128 จิกะไบต์นะครับ ความเร็วก็บอกไปแล้วเนาะ ความเร็ว write นี่ 120 นะครับ ประมาณ 120 ความเร็วในการเขียนเอง read ความเร็วในการอ่านประมาณ 150 เมกะไบต์ต่อวินาที ความจุที่ 128 นะครับ รับประกัน 5 ปี เป็น USB 3.1 Gen 1 นะครับ ทั้ง Type C และ Type A นะครับ ควรมีไว้ สามารถที่จะใช้กับโน้ตบุ๊กได้นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับโน้ตบุ๊ก หรือว่าใช้กับโทรศัพท์ เพราะว่ามันมีพอร์ต USB ใช่ไหมครับเนี่ย USB Type C นะครับ พอร์ตที่ เสียบกับ โทรศัพท์ได้เลยครับ พอเสียบกับโทรศัพท์มันก็จะเป็นอีกหนึ่งไดรฟ์เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ รวดเร็ว แล้วก็โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วดีนะครับ สามารถที่จะ Copy ไฟล์วิดีโอในโทรศัพท์ของเรา สำรองไฟล์ลงใน flashdrive ได้เลย เพราะว่า มันเป็นหัว USB Type C นะครับ 3.1 Gen 1 ถ่ายข้อมูลได้รวดเร็วนะครับ ความเร็วในการเขียนก็ 115 ถึง 120 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ผมเคยลองแล้วเอาเสียบกับ โทรศัพท์เลย โดยไม่ผ่านสายเคเบิลอะไรนะครับ เสียบที่ USB Type C ของโทรศัพท์เลย ก็คือพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จนั่นแหละนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ ไปดูในโหมดที่เป็น ไฟล์เนาะ โหมดที่เป็นไฟล์ก็เลือก Copy จาก flashdrive ลงโทรศัพท์ หรือจะเลือก Copy จากโทรศัพท์ลง flashdrive ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง iPhone และก็ Android นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า iPhone มันจะมีพอร์ต Type C ไหม เพราะว่าผมไม่เคยใช้ iPhone เนาะ ผมใช้แต่โทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับ ก็เสียบ ผมก็ลองกับโทรศัพท์ผมนะ vivo V27 นี่ก็เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ่ายโอนไฟล์ได้เลยนะครับ จากโทรศัพท์ลง flashdrive ได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเมมเพิ่ม memory เพิ่มนะครับ เพราะว่า memory บางครั้งมันก็ต้อง กินสล็อต นะครับ กินสล็อตเพิ่มไป1สล็อต นะครับ แทนซิมนั่นเอง แทนซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบ แล้วก็ Copy ออกไปได้นะครับ นะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องผลิตภัณฑ์ก็แล้วกันนะครับ ไป หาซื้อ มาใช้ได้นะครับ ก็จะผมซื้อผ่านแอปนี่นะครับ แอปส้มนะครับแอปส้มนะ ผมได้มาในราคา 339 บาท แต่ราคาจริงมัน 430 บาท นะ ครับ นะ ก็ใช้ดีครับ ใช้มาประมาณ 10 กว่าวันแล้ว ครึ่งเดือนแล้ว 15 วันแล้วนะครับ 15 วันแล้วนะครับ ก็ ถือว่าใช้ดีผ่านน้ำหนักเบา และก็ยี่ห้อ SanDisk นี่ถือว่าเป็นยี่ห้อมาตรฐานนะครับของ flashdrive เลยนะครับ ของอุปกรณ์ ที่เป็น memory นะครับ จัดเก็บข้อมูล SanDisk ถือว่ามาตรฐานนะครับ นะ มาตรฐานใช้ได้ดีใช้ได้ทนนะครับ เป็น10 ปีนู่นแหละนะครับ flashdrive แต่ละตัวถึงจะเสียนะครับ ตัวนั้นผมใช้ตัวสีแดงๆ SanDisk นะ10 ปีมั้งถึงเสียนะครับ บางตัวได้เยอะกว่า 10 ปีอีกนะครับ ถึงเสีย ตัวนี้เขารับประกัน 5 ปีนะครับ ไปหามาใช้เด้อพี่น้องนะครับ ถือว่าใช้ดี นะครับ ถ้าสนใจก็ ข้างล่างในคลิปใต้คลิปนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง ข้าวหอมนอกผักกาดด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ